ปิดท้ายเบรกนี้นะคะเอาใจติ่งไบรท์เนสดีกว่าค่ะ เมื่อวานนำเสนอตอนที่ร้องเพลงไปแล้วค่ะ มีอีก part หนึ่งนะคะ ตอนที่เขาเล่นเกมเศรษฐีสร้างแลนด์มาร์กกันค่ะ ไปดูบรรยากาศฮาๆเล็กน้อยนะคะ สมนาคุณแฟนคลับไบรท์เนสที่ไม่ทิ้งหน้าจอไปไหนจากช่องไทยทีวีของเราค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า ปิดท้ายเบรกนี้ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
300,000นะครับค้างไว้ก่อน
โอเค จ่ายเลยค่ะ300,000นะคะ
ครับซื้อครับ
ตอนนี้ดูกระเป๋าตุงๆกันทั้งคู่ มาแล้ว5ค่ะเดินมา5ค่ะ
2 3
3 4 5
เฮ้ยทำไมมันเหลือ4ใบอ่ะ ตายอย่างนี้ล้มละลายแน่เลย
1 2 3ไปเลย เที่ยวรอบโลกค่ะ เย้โอ้โหมากับทัวร์
แย่แล้วแย่แล้ว
เท่าไหร่เอ่ย10ค่ะ10ค่ะ4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยไม่อยากทำ
จับมาจับมาจะเป็นอะไรเอ่ย1 2 3ไปเลยเที่ยวรอบโลก
เดี๋ยวจะลง6นะครับ
ลง6 6จริงหรือเปล่า6จริงหรือเปล่า โอ้โห6บวกอีก4ค่ะเป็น10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ ไปเอาเลยไป เอ้ย
แย่แล้ว
9ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เลือกเลยค่ะเลือกเลย พร้อมแล้ว1 2 3เปิดเลยค่ะ ปล่อยไวรัส ปล่อยไวรัส
ปล่อยไวรัส
นู่นไปปล่อยทางนู้นนู่น
สร้างแลนด์มาร์กนะคะ <laughs> ซึ่งเมื่อวันที่เล่นเกมนะปรากฏว่าน้องเนสชนะนะคะ จริงๆแล้วนี่ไบรท์นี่คือเขาเก็บตังค์ได้เยอะกว่านะคะ แต่ถ้านับทรัพย์สินทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คสร้างบ้านนะคะ ปรากฏว่าเนสชนะกันไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่ฟินเวอร์กันอีกคู่หนึ่งนะคะ